สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคลองเตยสตรีทศึกสลัมไฟท์ครั้งที่ 10 Happy Birthday เสี่ยซันนี่ เอื้อเฟื้อสถานที่โดยชุมชนล็อก 123 มาดูนักสู้ทางฝั่งซ้ายมือของผมชื่อว่า
หนุ่มโรงเหล็กครับ
หนุ่มโรงเหล็ก โอเคครับ และคู่ชกของเขาชื่อว่า ก้องปลาเค็ม มาจากคลองเตย เจอกันในกติกามวยสากล1ยก3นาที ไม่โจมตีท้ายทอย และแนวกระดูกสันหลังเชื่อฟังคำสั่งของกรรมการนะครับ ขอเชิญกรรมการจากยืนมา
พร้อม คู่นี้เจอกันระหว่างก้องปลาเค็มๆกับหนุ่มโรงเหล็กครับ เอาเค็มเอา เค็มเดินเค็มเอาดิ เอาครับยิกยากันครับเป็นมวยทั้งคู่ครับ คู่นี้เป็นมวยทั้งคู่ครับ
โชว์ของไม่โชว์ของเฮ้ย
ผมจะภาพเป็นกลางนะครับผมจะเป็น
ของแท้
ไม่เข้าข้างใครครับ ไอ้ก้ามต่อย เอาแล้วแลกกันครับผมแลกกันแล้วเอาแล้วมีชั้นมีเชิงเก็บประสบการณ์ไประ
วังหัวกันด้วยครับ
เล็กกว่าไม่กลัวเล็กกว่าไม่กลัว เล็กพริกขี้หนูอยู่แล้ว เอาได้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  ตั้งใจตั้งใจ เอาเตะขาได้เหรอ
ระวังระวังมวยไทยมวยไทย
สากลครับสากลไม่ได้เนี่ย
ไม่ขา
เอาเผลอเผลอเผลอ ไอ้ ควงหมัดแล้วเว้ยไม่รู้เลยไอ้กูคิดอะไรไม่ออกกูรู้
ระวังศอกกันด้วยนะครับเก็บศอกกันด้วย
มึงต้องมีกระจก
มึงต้องมีกระจกล่างสวย
จังหวะในหัวใจ
ระวังศอกระวังหัวกัน
ตึงนะบอสตึงๆอ่ะ
โอ้โหเก๋าทั้งคู่คู่นี้ ไม่ธรรมดา
เป็นมวยทั้งคู่ครับคู่นี้
ไม่ก้มต่ำไม่กดหัวกันนะครับ
ยอมแล้วควงหมัดแล้วควงหมัดแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเร็วขอมันมันหน่อยคู่เอกแล้วเฮ้ย
โอ้ย
คู่เอกอะคู่เอกขอมันมันหน่อยคู่เอกเอาดิ เอาดิ
เกี่ยวใส่บัวได้หมด
เอาดิ มาดิเกี่ยวใส่เดี๋ยวได้หมดครับผม
มาดิ
มาดิ
มาดิ1 นาทีสุดท้าย
แล้วฉันกลัวเหรอของตาเหรอ
ไม่เจ็บ
กูของแท้นะเว้ย
กูของแท้
ไอ้กูของปลอมเหรอ
ก็ เอากันหน่อยกันหน่อยอุ้ยอุ้ย
เอาหน่อยก็
ระวัง เอาไป
เวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่
30 วิสุดท้าย
เอาแล้วจะหมดแล้วต้องเอาแล้วดูเลยจะหมดแล้วเลย ระวังงอศอกนะครับ เพราะว่ามันเกิดแผลแตกได้ง่ายๆนะครับ
ไล่แขนมวยไทย
เอาหน่อย นี่มันมวยสากลเวอร์ชันไหน
เนี่ยไทยน่าดูมากคู่นี้แทงกันครับ
อ๋อ ถ้าบอกตัวศอกไปนี่ทำไงเนี่ย9 8ไม่ได้7 6 5 4 3 แย่หมดเวลาหมดเวลา
โอ้โห มีของดีทุกคนท้ายว่ะ เป็นธรรมดาทั้งคู่คู่นี้ แต่กติกามวยไทยหน้ามันมากคู่นี้ แล้วบอกพอ